เอาล่ะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมพรนัทบะ ไม่ใช่สิอยู่กับผมพรเองเอง เพราะผมเปลี่ยนชื่อแล้วครับ ครับนี่คือแมปถนนยาวอัลฟา มันอยู่ในเวอร์ชันอัลฟานั่นแหละครับ แล้วเราก็จะ เอากินยังไงวะ เออว่ะตัวข่อยดำหมดแล้ว คือผมเล่นครั้งแรกด้วยไงผมก็ยังไม่รู้ โอ้โห ไหนขอดูรายการก่อน เออรายชื่อที่จะจ้างรถเอ้าอะไรใครวะโอ้ย บักแมว อีแมว แมวบ้าเอ้ย อยู่ดีๆก็มาเอาลูกซองมายิงเฉย แมวบ้าดิ เค โอ้โหเล่นโคตรยาก แถมดูอีก โอ้เวรกรรมโคตรร้อน อ๋อมันเปิดโอ้เปิดในบ้าน ดูสีเลือดผม ดูสีเลือดข่อย โอ้ย เวน โอ้ แมวนี่ แมวนี่ทำไมถึงยิงแต่ข่อยล่ะ แบตเตอรี่ นี่ ไป
ไปบูชาดอกไม้ไหม เดี๋ยวจุดธูปบ่
วิทย์แกจะล่ะ
ไม่ใช่บูชาไปดอกไม้
สูงแล้วไม่ยัง หาเอาดอกก่อน
เอ้ย นี่เจอแบตเตอรี่หนึ่งอัน
พี่ภาวะไปไหว้พระกับปะ
พอที่จะรับได้ไหม แมววัดมันไปไหนแล้วล่ะ ดูสีเลือดผม จะไปจะออกเดินทางได้ไหมเนี่ย ตอนนี้เหลือแค่น้ำมันแก๊สแก๊ส เฮ็ด โห แมววัดนี่ เล่น เฮ้ โรงเปิดแล้ว อุ้ยไม่ปลอดภัย เฮ้ย โหพี่ พี่แมว เฮ้ยเดี๋ยว เค ข้าง ล่างมีถังน้ำมันอยู่ เราจะไปให้หัวหน้ากัน มัน โอ้พวกนั้นมันชอบยิงคนอื่นดูสิหน้าจอแดงขึ้นแล้ว โอ้ไม่เหมือนอาดาติทิปเลยอาดาติ ทิปเนี่ยมันจะเล็งตรงไหนก็ได้ เอ้ย เอาเวรกรรม โหรถไปแล้วอ่ะ โหนั่นมันใช้ไม้เบสบอล ยิงมาเลย เฮ้ยยังมัน โอ้โหไม้เบสบอลว่ะเฮ้ย โอเค โอ้ยกระสุนหมด
เบา
โอ้
ๆอ๋อตาไหว้พระอยู่
แล้วจะทำยังไงเนี่ย มันนอนอยู่ โอ้กินแล้วมันจะเพิ่มเลือด โอ้ย
ฟังทำยัง
ตีพี่แมวเลย
เรื่องอะไร
ตีพี่แมว ฮะ
กินขนมจีบบอกว่าตดปูดปูดเลยเนี่ย
เค้กกินแล้วเพิ่มเลือด น้ำ
กินแล้วไหม กินแล้วเสียเขาอ่ะ
ไปตั้งแต่กลางวันแล้วเอาขนมที่พอกินที่พอกินไปโครงกองแล้วก็กิน
โอ้ ยากคักแท้
อีหยังก็ ยิบอันนั้นสินี่หมดเลยสิ
เตะเพื่อคว้า เคเลือดเราจะเต็มแล้ว อือ ลูกซองเหล่านี้
ทำอะไรพวกนี้